ขายขนมครก6คู่25ต่อแป้ง1กิโลเราจะได้กำไรเท่าไหร่และลงทุนเท่าไหร่มาดูกันครับ ถ้าเพื่อนนะครับนะขายขนมครกนะครับ6คู่25นะครับนะถ้าขาย6คู่25นะครับเพื่อนๆจะขายได้อยู่ที่875ครับเพื่อนๆจะขายได้875ครับนะและทีนี้ครับเรามาลบทุนครับนะ ทุนครับ ทุน300ครับทุน300นี่ครับลบหรือรวมให้หมดทุกอย่างนะครับนะไม่ว่าจะเป็นค่าวัตถุดิบต่างๆค่าแก๊สค่ากล่องรวมให้หมดแล้วครับนะแต่ว่ายังไม่รวมค่าที่ครับนะเพื่อนๆจะต้องไปรวมค่าที่เอาเองครับนะเพราะว่าค่าที่แต่ละพื้นที่เนี่ยราคาไม่เท่ากันครับลุงตู่เลยรวมให้ไม่ได้ครับนะเพื่อนๆจะต้องไปรวมค่าที่เองครับนะ ทีนี้ครับเมื่อเพื่อนลบทุนแล้วครับนะลบทุนแล้วครับทีนี้เพื่อนก็จะเหลือกำไรครับนะเหลือกำไรนะครับอยู่ที่575ครับกำไร575นี่คือต่อแป้ง1กิโลครับนะแต่ถ้าเพื่อนๆครับขายได้ แป้ง2โลครับ บวกเพิ่มแป้งใช่ไหมครับเป็นแป้ง2โลครับนะแล้วก็จะบวก ทุนครับบวกเพิ่มทุนครับเป็น300ครับบวกอีก300ครับนะก็จะเป็น600ครับเพิ่มทุนเป็น600ครับนะถ้าแป้ง2โลก็จะลงทุนเพิ่มอีกเป็น600ครับทีนี้ครับเพื่อนๆก็ จะขายได้กำไรครับอยู่ที่ 1,150 ครับนี่คือกำไรที่ขายได้ครับนะจาก แป้ง1โลบวกเป็น2โลจะได้กำไรเพิ่มขึ้นเป็น 1,150 บาทนี่คือกำไรของการขายขนมครกนะเพื่อนๆ